มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเมื่อนี้กะจีเฮ็ดเมนูง่ายๆกินง่ายๆแล้วกับเป็นเมนูที่บอกได้เลยว่าเฮ็ดเทื่อใดแซ่บเทือนั้นและกับบ่อไซเวลาไล่ได้เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่แบบว่าเฮ็ดง,ง่ายที่สุดพี่น้องเลยเว้ามาในพวกเจ้ากะจีฮู้ละเนาะว่าเป็นเมนูอย่างว่าเซ็นซาค้างหม้อใส่น้ำมันและกับหั่นกระเทียมแบบนี้บางคนข้าเจ้ากะจะตําเอาเนาะแต่ว่าก้อยกี่หั่นแบบนี้เว้ามาและกะจีฮู้ละว่าเป็นเมนูอย่างพี่น้องเมนูทอดไข่เจียว มื่อนี้ก๋าชีทอดไข่เจียวกินพี่น้องเอยเมนูนี่เป็นเมนูที่แบบว่าเหมาะสําหรับคนที่แบบว่าอันมีเวลาหน่อยแล้วก็คนสําหรับคนที่แบบว่าเลิกงานมาไมา่เมื่อยพี่น้องหุ่นเข้าหุ่งเข้าฮอนๆนกินกับข้าวฮอนๆอนนี่ก็แซบเข้ากันลงตัวดีขนาดใดหรือว่ากินกับข้าวเหนียวเนาะสวนไรา่ค่อยนี่จะมากค็ดในเวลาที่แบบว่าค่อนข้างมีเวลาหน่อยหรือว่าเฮ็ดงานมาไมา่เมื่อยอย่างชินกะพี่น้อง กินแล้วก็ไปอาบน้ำอาบทาหนนบางเทื่อกัไปอาบน้ำมาแล้วก็มาทอดทีหลังเพราะว่ามันใช้เวลาบดดนเนาะมันใช้เวลาแค่น้อยเดียวแล้วก็ได้กลิวว่นเราเช่นซะเป็นเมนูที่แบบว่าขี้คานแล้วก็ขี้เกียจแต่ว่าค่อนข้างมีวิตามินดะพี่น้องแล้วก็ค่อนข้างแซ่บเนาะเป็นเมนูที่แบบว่าผู้ใดก็เฮ็ดเป็นวาเช่นซะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเฮ็ดง่ายแล้วค่อยนี่กับยีบอ้อยยังไหลเ้ยพี่น้องถ้าหากว่าค่อยทอดโคงทอดไข่ถ้าหากว่าอัน กินเมนูง่ายๆนี่คข่อยก็จะบวใส่อย่างไรใส่แค่ซีอิ๊วขาวใส่แบบว่าขนมขน้าบนอใส่น้ำปง่งน้ำปลาพี่น้องถ้าทอดไข่ใส่น้ำปลานี่ก็รู้สึกว่ามันเหม็นได้ความคิดของค่อยแต่ถ้าความคิดของคนอื่นก็อาจจะว่าแซ่บอันเพราะว่าส่วนใหญ่นี้ถ้าเวลาเป็นพวกหมักพวกทอดอย่างซีก็ไข่อยะจะบวใส่น้ำปลาเพราะว่าทอดออกมาแล้วมันค่อนข้างกลิ่นเหม็นน้ำปลาแต่ว่าถามว่า่ข่กินน้ำปลาบอก่อยก็กินได้ใส่พวกตรงพวกตาม่อยก็ใส่น้ำปลาแต่ว่า ถ้าเป็นทอดเป็นมักแบบนี้ยัง่นะบอกไคที่ใส่ปันไดพี่น้องเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่ากินง่ายกินไวสะดวกสบายพี่น้องแล้วก็แซบ่บเลยมากมากักตามดีแม่นว่าอันเ็ดฉุกแล้วเนาะแล้วกลับมาคุกคุกเข้ากับอันเจวหรือว่าอันอันกับข้าวสวยฮอนๆแล้วก็ใส่มือใส่มือเปิบพนะพี่น้องผู้ได้เคยเป็นคือค่อยได้มักขนาดใดถ้าหากว่าเมื่อไรบ่ได้ถ่ายคลิปลงจากชนะเนาะก็ค่อนข้างจะใส่มือ ถ้าหากว่าใช้มือนี่หูสสกหูสึกว่ามันกินแล้วมันแซ่บแล้วก็ฝินพี่น้องเห็นบอกหน้าตาไข่เจียวของคอยนี่ง่ายขนาดใหเป็นคนที่แบบว่าทอดไข่เจียวนี่แบบสำนานขนาดพวกกัญยองทอดจะทอดไข่เจียวนี่แป๊บเดียวก็แล้ว,แ,ลวแต่ว่ากะคือว่าแะไะใช้แป๊บเดียวแท้ๆอีดีเลยพี่น้องทอดนี่บ่ฮอดสามน,นาทีใช้ไฟแหงๆเนงะก,ก็เพราะว่า่อยเปิดไฟอ้าวแหงกลับไปกลับมาแล้วก็แล้วพี่น้องเมนูนี้ก็ เป็นเมนูที่แบบว่าเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถเทสกินได้เป็นเมนูที่แบบว่าง่ายแล้วก็กินกับข้าวสวยข้าวสวยนี่ค่อยกบหุงใส่หม้อแบบนี้พี่น้องเพื่อว่าอย่างอันมีหม้อหุงข้าวอยู่เนาะแต่ว่ากับบกินได้โบกินบบหุงใส่หม้อหุงขา้าวหุงหุงอยู่ตั้งแต่ตอนแบบว่าอันซื้อหม้อหุงข้าวมาใหม่แต่ว่าหุงแบบนี้เพื่ออย่างเวลามันเทาหนึ่งเอาหุงอันาพี่น้องใกล้มันี่สุกขนาดเนาะก็ค่อนข้างใช้ไฟแหงได้น้อยนึง มันเวลามันดาดโม้มันไหมโม้อนะมันเป็นชีนเลืองๆกันนะพี่น้องมันค่อนข้างกินแซบและะ้วก็ห